โอเค สวัสดีชาว MotoGP ทั้งหลายนะครับ วันนี้แวะมาไลฟ์สดกันสั้นๆนะฮะ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างฮะสถานการณ์ MotoGP ณตอนนี้นะครับ ช่วงนี้ผมก็ออกไปต่างจังหวัดนะฮะ เมื่อวานนี้ก็ออกไปเพิ่งกลับมาครับ มาวันนี้ใครอยากคุยอะไรก็คุยกันได้เลยนะฮะ เมื่อกี้เพิ่งไลฟ์สดไปนะช่องรถยนต์นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Ford Ranger Raptor วี ซิกซ์ สามจุดศูนย์ นะ เมื่อวานนี้เอาไปรีวิวมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้รีวิวดิ เรียกได้ว่าเอาไปแบบหวนคืนความทรงจำนะที่เคยขับมา เอามาเอาความรู้สึกเดิมๆนั้นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาวันนี้ถ้าเกิดใครรับชมอยู่นะเกี่ยวกับชาว MotoGP ทั้งหลายเข้ามาคุยกันได้ครับ วันนี้ก็จะมาไลฟ์แบบสั้นๆนะ แป๊บหนึ่งไลฟ์กันแป๊บหนึ่งฮะ วันนี้ใครอยากคุยอะไรเต็มที่เลยนะครับ เรื่องทั่วไปเรื่องอะไรก็ได้นะฮะ วันนี้นะครับปล่อย free day เลยนะฮะ ตามสบายเลยนะ ใครอยากถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ ร้อนมากๆเลยนะตอนนี้ โอ้โห ใครอยากคุยอะไรก็คุยกันมาฮะสำหรับชาว MotoGP ทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันเล่นๆนะฮะ คุยเรื่องทั่วไปก็ได้นะครับณตอนนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องคุยเกี่ยวกับเรื่อง MotoGP นะครับ มาใครอยากคุยอะไรนะ ไม่รู้คอมเมนต์มันขึ้นหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะตอนนี้มาไลฟ์ทางมือถือนะครับ แล้วก็มันไม่เหมือนในคอมนะ ไม่รู้ว่าคอมเมนต์มันจะขึ้นมาหรือเปล่านะฮะ เมื่อกี้ผมเพิ่งไลฟ์ช่องรถยนต์เสร็จไปนะครับ ไลฟ์ไปแป๊บหนึ่ง ใครมีข่าวเกี่ยวกับ MotoGP นะครับ ก็มาอัปเดตให้ฟังกันได้นะฮะ ณ ตอนนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับข่าว MotoGP นะฮะ แหมวันนั้นที่ไลฟ์ไปคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว สนุกมากๆเลยนะ โอ้โห ชอบมากๆเลย สนุกมากๆเลยอาทิตย์ที่แล้ว มีใครอยากคุยอะไรไหมฮะ เรื่องทั่วไปก็คุยกันได้เลยนะครับ ณ ตอนนี้นะฮะ อยากจะถามอะไรคุยอะไรคุยเล่นกันก็ได้นะ วันนี้นะ สบายๆนะครับ วันนี้ผมก็สบายๆนะฮะ ใครอยากจะถามอะไรคุยอะไรก็คุยกันมาได้เลยนะครับ เห็นเปลี่ยนสถานที่ไลฟ์ไม่ใช่อะไรนะ เมื่อกี้เพิ่งไลฟ์เกี่ยวกับช่องรถยนต์เสร็จไปนะฮะ ตอนนี้นี่ผมอยู่บน Ford Ranger Raptor วี ซิกซ์ สามจุดศูนย์ นะครับ ใครอยากจะดู Ford Ranger Raptor วี ซิกซ์ สามจุดศูนย์ ตรงไหนภายในภายนอก คอมเมนต์เข้ามาเลยนะฮะ ช่อง MotoGP ของเราเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ที่ไม่เปิดแอร์เพราะอะไรรู้ไหมรถแม่งกินน้ำมัน <laughs> รถมันกินน้ำมันนะ อืม เลยปิดไปก่อน เมื่อกี้ก็เปิดไปทีนึงแล้วนะ ตอนไลฟ์ในช่องรถยนต์นะครับ คันนี้เนี่ยบอกเลยนะฮะว่าวิ่งอยู่ในเมืองเนี่ย แล้วก็เจอรถติดๆอะไรแบบนี้นะ สี่โลลิตรนะครับ สี่โลลิตร ห้าโลลิตรนะสำหรับไอ้เจ้า Raptor เบนซิน วี ซิกซ์ สามจุดศูนย์ คันนี้ ใครอยากพูดคุยอะไร คอมเมนต์อะไรก็คุยกันมาได้เลยนะครับ ณ ตอนนี้นะฮะ วันนี้คุยกันสบายๆนะครับเรื่องทั่วไปก็คุยได้เลยนะครับใครอยากจะถามอะไรก็คุยกันมาได้เลยนะฮะอาจจะผิดหูผิดตาไปบ้างนะเกี่ยวกับสถานที่ในการไลฟ์นะครับวันนี้ผมนั่งอยู่ในรถนั่นเองนะครับ ใครที่เคยคุยกันอยู่นะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มาคุยกันได้นะฮะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่เราไลฟ์สดคุย MotoGP กันโหสนุกมากๆเลยนะผมนี่หัวเราะกระจายเลย อืม ทุกท่านนี่คือแบบว่าโอ้โหคุยกันแบบมันมากๆเลยอาทิตย์ที่แล้วชอบมากๆเลยนะฮะ วันนี้เกิดวันนี้ถ้าเกิดเนี่ยดูอยู่แล้วใครว่างเนี่ยก็มาคุยกันต่อได้นะสำหรับ MotoGP นะครับอัปเดตข่าวสารกันให้ฟัง ก็ได้นะฮะใครมีข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตกันก็ได้นะครับผม ก็อย่างที่ผมทำคลิปไปนะฮะที่ลงไปเมื่อล่าสุดนี้เกี่ยวกับของคลิปของฮอเกมาตินนะทุกคนก็คงจะได้ดูกันแล้วใช่ไหมครับว่ามาตินนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วทางด้านของอภิเลียนั้นเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะกับที่มาตินนั้นอยากจะย้ายทีมไปอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่ามันไม่ง่ายนะสำหรับฮอเกมาตินถูกไหม แล้วการที่ผู้จัดการของมาผู้จัดการของมาตินเนี่ยไปพูดแบบนั้นว่ามาตินเนี่ยเหมือนจะแบบเป็นอิสระไม่มีพันธะสัญญาอะไรแล้วเนี่ย ซึ่งแน่นอนแล้วมันเป็นการกระตุ้นเหมือนกันนะให้ทางด้านอภิเลียนั้นเนี่ยพูดออกมา เขาบอกว่าทางด้านอภิเลียเนี่ยเขาพูดออกมาอยู่สองไปอ่าอยู่สองทางเลือกนะ หนึ่งมาตินเนี่ยจะเจรจาด้วยดีหรือว่าจะจบลงที่การขึ้นศาลนั่นเองนะครับอืมเป็นยังไงกันบ้างฮะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะสำหรับอภิเลียนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องรอดูต่อไปนะติดตามรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ที่แน่ๆแหละอภิเลียเนี่ย ผมว่ายากเหมือนกันนะที่จะปล่อยมาตินออกไปเนี่ยเพราะว่าในสัญญาเนี่ยมันเซ็นกันไว้ถึง สองพันยี่สิบหก ใช่ไหมแต่ว่าทางด้านของฮอเกมาตินนั้นเนี่ย คือเขาแบบว่ากับผู้จัดการของมาตินเนี่ยเขาคิดว่าสัญญานั้นเนี่ย โอเคมันไม่ได้มีพันธสัญญาอะไรแล้วเนี่ยแล้วก็มาตินก็แข่งขันให้ไปแล้วเนี่ยแล้วก็ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า สิ้นปีนี้มาตินก็น่าจะมีโอกาสเนี่ยย้ายออกจากทีมไปได้อะไรประมาณนี้นะซึ่งมันก็เข้าใจกันคนละแบบเนอะทางด้านอภิเลียก็เข้าใจอีกแบบนึงมาตินก็เข้าใจสัญญาอีกแบบนึงอะไรประมาณนี้ถูกไหมฮะอืม นั่นแหละ ก็ต้องรอดูต่อไปครับผมว่าเรื่องนี้น่าจะเข้มข้นเนี่ยเวลาใกล้ๆสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า น่าจะเข้มข้นถูกไหมล่ะอืม แต่ในข่าวอย่างที่ทุกคนแต่ในข่าวอย่างที่ทุกคนรู้กันดีอยู่ใช่ไหมฮะว่าทางด้านของ มาตินเองก็มีข่าวกับทางด้านของ Honda อยู่เหมือนกันถูกไหมอืม เอ๊ะนี่คอมเมนต์มันไม่ขึ้นหรือยังไงเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันฮะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์ในทางโทรศัพท์นะครับ ใครคอมเมนต์มาก็ได้นะคอมเมนต์เลขหนึ่งเลขอะไรมาก็ได้นะฮะผมอยากจะรู้ว่าข้อความมันขึ้นหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรขึ้นเลยผมก็ตั้งค่าข้อความไว้แล้วนะแต่ว่ารู้สึกว่าจะเงียบไม่รู้เหมือนกัน ใครสะดวกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ กดเลขหนึ่งเลขสองก็ได้นะฮะผมจะรู้ผมจะได้รู้ว่าคอมเมนต์มันใช้งานได้นะครับ ก็เรียกว่า Aprilia เนี่ยออกมาพูดแบบนี้แล้วเนี่ยสองทางเลือกเจรจากับกับขึ้นศาลเนี่ยโอ้โห เป็นมาตินเองก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับณตอนนี้นะครับมาตินกับผู้จัดการเขาอะก็ต้องคิดหนักอยู่เหมือนกันผมว่าอืม แต่ถ้าเกิดให้ โดยดีนะผมว่าเจรจาดีกว่าใช่ไหมมันไม่ต้องแบบยืดเยื้อไม่ต้องมานั่งเสียเวลาไม่ต้องมานั่งเสียเงินไปขึ้นศาลถ้าเกิดขึ้นศาลเนี่ยบอกเลยว่ายุ่งยากมากๆเลยนะฮะเสียเวลาเสียเงินเสียอะไรด้วยทุกๆอย่างเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมาตินกับผู้จัดการก็ต้องไปนั่งคิดดีๆถูกปะล่ะ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปอ่ะเออถ้าเกิด คุณจะดูแบบสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็ต้องดูให้มันละเอียดทำความเข้าใจให้มันละเอียดถูกไหมฮะแล้วก็ค่อยๆเซ็นลงไปแต่ก็เข้าใจได้แหละว่าณตอนนั้นเนี่ยที่มาตินเนี่ยรีบไปเซ็นสัญญากับ Aprilia เนี่ย มันอาจจะเกิดมาจากความเขาเรียกอะไรอะ ล้มเหลว fail น้อยใจดูคติอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบตัดสินใจไปเซ็นซะแบบนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่แบบตรวจทานอะไรให้มันเรียบร้อยซะก่อนอะไรประมาณนี้นะยังไม่ได้แบบตีความในสัญญาให้มันแบบกระจ่างอะไรประมาณนี้ก็เลยเซ็นไปเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะผมว่าเวลาทำอะไรมันก็ต้องดูแบบดูนานๆอะไรประมาณนี้ถูกไหมฮะ ใครที่รับชมอยู่นะตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดพิมพ์คอมเมนต์มาได้เนี่ยจะพิมพ์อะไรมาก็ได้นะผมจะได้รู้ว่าคอมเมนต์มันใช้การได้นะฮะเพราะว่าผมก็ตั้งไปแล้วนะว่าเปิดคอมเมนต์แต่ว่ามันไม่ขึ้นอะไรเลยนะตอนนี้นะครับเมื่อกี้ไลฟ์ในช่องของรถยนต์มันก็ไม่ขึ้นเหมือนกันไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะฮะ ร้อนมากๆเลยนะตอนนี้ มาใครอยากคุยอะไรนะตอนนี้ก็มาคุยกันได้เลยนะครับเรื่องทั่วไปนะฮะอยากจะถามอะไรก็ถามกันมาได้เลยนะครับใครมีข่าวล่าสุดของ Motogp มามาอัปเดตให้ฟังก็มาอัปเดตกันได้นะฮะผมจะได้รู้ด้วยนะครับณตอนนี้ เปลี่ยนสถานที่นิดนึงนะฮะเมื่อกี้ไลฟ์สดช่องรถยนต์ไปนะครับตอนนี้ก็มาไลฟ์ต่อช่อง Motogp <laughs> เอาให้คุ้มเอาให้มันเสียค่าเน็ตแล้วเอาให้มันคุ้ม ก็พูดคุยกันได้นะครับเรื่องทั่วไปนะใครอยากจะถามอะไรนะฮะใครอยากจะคุยเรื่อง ต่างๆนานาวันนี้คุยได้หมดเลยนะครับฟรีสไตล์นะครับ แถวบ้านใครฝนตกมั่งที่นี่ก็ฟ้าครึมๆแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ตกนะแต่ก็มีลมพัดมาเหมือนกัน แต่มันเป็นลมพัดแบบอบอ้าวอ่ะตอนนี้ร้อนมากๆเลย ใครรับชมอยู่นะฮะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่ากดอะไรมาก็ได้นะกดหนึ่งกดสองหรือว่ากดอะไรมาก็ได้ผมจะได้รู้ว่าคอมเมนต์มันมันขึ้นมันติดนะฮะ เพราะว่าผมเปิดไปแล้วคอมเมนต์ แต่ทำไมมันยังไงไม่รู้เหมือนมันไม่ติดยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ใครอยากคุยอะไรก็คุยกันมาได้นะครับณตอนนี้นะเกี่ยวกับเรื่อง Motogp นะใครอยากถามอะไรก็ถามกันมาได้เลยนะครับนะฮะณตอนนี้ คุยกันสบายๆนะครับวันนี้ เรื่องทั่วไปก็คุยกันได้นะณวันนี้นะครับณตอนนี้นะฮะ อืม ผมไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์มันติดหรือเปล่านะผมก็เปิดไว้แล้วนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันใครรับชมอยู่เนี่ยเสียงเบาใช่ไหมครับคุณ Little ซี เอช ได้ยินไหมฮะคุณ Little ซี เอช ครับณตอนนี้โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะแสดงว่าคอมเมนต์ใช้ได้อยู่คุณ Little ซี เอช ได้ยินยังฮะคุณ Little ซี เอช เสียงเบาใช่ไหมครับตอนนี้ได้ยินหรือยังฮะคุณ Little ซี เอช ครับผม เมื่อกี้ผมไปปิดเสียงมั้ง โอ้เมื่อกี้ผมไลฟ์ในช่องรถยนต์สงสัยไปปิดเสียงมั้ง สงสัยจะไม่ได้ยินกัน ได้ยินแล้วใช่ไหมฮะคุณ Little ซี เอช เปิดเสียงแล้วนะเมื่อกี้ไปปิดเสียงเป็นศูนย์เลยตอนนี้เร่งเสียงขึ้นมาแล้วไม่รู้ว่าได้ยินกันหรือเปล่านะครับนะตอนนี้ มาใครอยากคุยอะไรเกี่ยวกับ Motogp ก็คุยกันมาได้นะครับอัปเดตข่าวสารกันได้นะฮะอยากจะคุยเรื่องทั่วไปก็คุยกันได้เลยนะครับนะตอนนี้ ยังเบาอยู่ใช่ไหมครับ อืม ได้ยินไหมฮะณตอนนี้ ยังเบาอยู่ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ได้ยินชัดไหมครับคุณ Little ซี เอช นะครับ เสียงยังได้ยินอยู่ไหมฮะยังเบาอยู่ไหมครับคุณ Little ซี เอช ฮะณตอนนี้ ฟ้าครึ้มมาแล้วนะครับณตอนนี้นะครับฟ้าครึ้มมาแล้ว ก็ผมเร่งเสียงไปเยอะแล้วนะณตอนนี้เร่งเสียงโทรศัพท์แล้วนะครับยังเบาอยู่ใช่ไหมคุณ Little ซี เอช ตอนนี้เสียงเป็นยังไงบ้างฮะ ได้ยินชัดเจนไหมครับ ใครได้ยินเสียงไม่ชัดเจนนะเท่าเดิมครับต้องเร่งเสียงขึ้นเกือบสุดครับ โอ้โหผมเร่งจนมันขึ้นขีดแดงแล้วนะฮะคุณ Little ซี เอช เนี่ยมันบอกว่าถึงขีดจำกัดระดับเสียงแล้วนะครับนะตอนนี้ ผมเร่งแบบสุดๆแล้วนะฮะ คุณ Little ซี เอช ครับผม เนี่ยเร่งแบบขีดสุดแล้วนะฮะมันขึ้นเตือนมาเลยว่าเกินขีดจำกัดแล้วเนี่ยคุณ Little ซี เอช ได้ยินไหมครับผมนะตอนนี้ ถ้าไม่ได้ยินก็ไมค์เสียแล้วนะฮะณตอนนี้นะครับคุณ Little ซี เอช สงสัยจะไม่ได้ยินนะอืม มันเบาไปใช่ไหมครับเสียง ตอนนี้ผมก็เร่งสุดแล้วนะฮะเร่งจนมันขึ้นขีดแดงเตือนเลยนะว่ามันดังเกินไปแล้ว ฝนมามืดแล้วนะครับตอนนี้บ้านใครนี่คือแบบมืดแล้วบ้างตอนนี้บ้านผมนี่แถวบ้านผมนี่คือแบบฝนมืดแล้ว พอได้ยินชัดเจนกว่าเดิมไหมครับคุณ Little ซี เอช ฮะณตอนนี้เสียง ร้อนมากเลยนะครับณตอนนี้ ใครได้ยินนะฮะใครไม่ได้ยินก็บอกกันด้วยนะครับณตอนนี้นะสำหรับในเรื่องของเสียงนะครับ แต่คุณ Little ซี เอช เขาบอกว่าเสียงมันเบาเกินไปนะณตอนนี้ผมก็เร่งสุดๆแล้วนะครับณตอนนี้ ไม่ไม่รู้ว่าไมค์หรือว่าอะไรมันเสียนะฮะ แต่ไมค์ไม่น่าเสียนะ เพราะทุกทีที่ผมไลฟ์ก็ใช้ไมค์ตัวนี้แหละมาใครอยากคุยอะไรเกี่ยวกับ MotoGP นะครับก็คุยกันมาได้เลยนะตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะออกจากไลฟ์แล้วนะครับคุยเรื่องทั่วไปก็ได้นะอืมใครอยากถามอะไรก็ถามกันมาได้เลยนะครับวันนี้นะฮะ อ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งวันนี้แปลกตาแปลกสถานที่หน่อยนะมาไลฟ์สดในรถนะครับเพราะว่า เมื่อกี้นี้ผมไลฟ์สดในช่องรถไปนะฮะ ส่วนใคร ไม่ได้ยินเสียงนะครับก็ทักมาได้นะฮะว่าเสียงมันเบาหรือยังไงนะครับผมจะได้รู้นะฮะณตอนนี้ไม่รู้เลยนะครับว่ามันเบาหรือว่าไม่ได้ยินกันยังไงแต่ก็เร่งเสียงไปสุดแล้วนะณตอนนี้นะครับ มีใครอยากจะถามจะดูอะไรไหมฮะคุยเรื่องทั่วไปก็ได้นะครับณตอนนี้นะฮะมาคุยกันเล่นๆสนุกๆวันนี้นะครับ ก็อาทิตย์หน้าแล้วนะ MotoGP เนี่ย ใช่ไหมอาทิตย์หน้าหรืออีกสองหรือว่าอาทิตย์ต่อไปจำไม่ได้เหมือนกันนะที่ซัสเซงริงประเทศเยอรมนีนะครับผม อย่าลืมติดตามดูกันนะสำหรับ MotoGP นะฮะ มีใครได้ยินเสียงไหมครับถ้าเกิดตอนนี้ได้ยินเสียงชัดเจนดีก็ทักมาคุยได้นะเป็นอย่างไรกันบ้างฮะคุณ Little ซี เอช เสียงของผมนะตอนนี้ได้ยินชัดไหมฮะ ได้ยินชัดกันไหมครับหรือว่าไมค์มันเสียผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะตอนนี้ โอเค น่าจะไม่ค่อยได้ยินกันใช่ไหมไม่ไม่ค่อยได้ยินกันใช่ไหมฮะณตอนนี้ ถ้าเกิดไม่ได้ยินนี่สงสัยผมจะต้องไปแล้วล่ะ ปิดไลฟ์แล้วนะครับณตอนนี้ มา มีใครอยากจะถามอะไรไหมครับ มีใครได้ยินไหมฮะณตอนนี้ ไม่ได้ยินเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นที่โทรศัพท์หรือว่าเป็นที่ไมค์นะครับ โอเค โอเค ไม่มีแล้วใช่ไหมฮะณตอนนี้ โอเคนั่นเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันนะครับ นะฮะ ณ ตอนนี้คงจะไมค์ก็คงจะไม่ค่อยดีมั้ง หรือเป็นที่โทรศัพท์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเร่งเสียงสุดแล้วนะ ณ ตอนนี้นะ อืม โอเค มีใครอยากจะถามอะไรอีกไหมฮะ ไม่มีแล้วเดี๋ยวผมจะไปเลยนะครับ ณ ตอนนี้ ร้อนมาก ร้อนจริงๆ โอเค โอเค บ๊ายบายแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ไม่มีใครถามอะไรแล้วนะฮะ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะ โอเค